ใหญ่กว้างนั่งสบายต้องยกให้กับเจ้าคันนี้ Toyota Majesty สองจุดแปด Premium รถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ กับการปรับโฉมของเขานะคะในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบใหม่นะคะ ตัว จี ดี นั่นเองนะคะตัวเครื่องยนต์จะมีอยู่ด้านหน้านะคะ เป็นดีเซล สองพันแปดร้อย ซีซี และภายในกว้างนะคะ นั่งสบายมากๆค่ะ สามารถใช้เดินทางแบบครอบครัวได้แบบสบายๆเลย รวมไปถึงนะคะ มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มมากยิ่งขึ้นค่ะ และราคาสุดพิเศษค่ะสำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้นะคะ ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และที่สำคัญมี warranty หลังการขายกับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ยาวนานสูงสุดถึง สี่ ปี ใครสนใจรีบโทรมาได้กับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ ถ้าไม่เชื่อต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองได้ที่โตโต้คาร์ของเรา เปิดให้บริการทุกวันนะคะ อยู่บนถนนกาญจนาภิเษกค่ะ ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาจับจองเป็นเจ้าของกับรถราคาสุดคุ้มคันนี้ Toyota Majesty ค่ะ